คุณทราบไหมครับว่า พระเจ้าต้องการให้คุณมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ในทุกด้าน เหมือนกับที่พระองค์ให้โมเสสนำชาวยิวออกมาจากการเป็นทาสของอียิปต์ และเป้าหมายก็คือพาพวกเขาไปแผ่นดินคานาอันที่อุดมสมบูรณ์ สำหรับมิติด้านการทำงาน คุณจะต้องประกอบอาชีพการงานแบบไหนอย่างไร จึงจะได้เข้าในคานาอันด้านการงานที่อุดมสมบูรณ์ ฟังคลิปนี้ครับ พี่น้องที่รักครับ เรากำลังอยู่ในซีรีส์ทำงานอะไรอย่างไรให้พระเจ้าอวยพร ตอนนี้เป็นตอนที่ 5 แล้วนะครับ ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรก ขอแนะนำให้คุณย้อนกลับไปฟังคลิปก่อนหน้าในเพลย์ลิสต์ของ YouTube ช่องนี้ก่อนนะครับ พี่น้องครับจากคลิปก่อนหน้าคลิปนี้ ผมก็ได้แบ่งปันว่าปัจจัยที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพการงาน แล้วก็ทำให้เราได้เข้าในแผ่นดินคานาอันที่อุดมสมบูรณ์ มันมีอยู่ 4 ปัจจัยนะครับ ได้แก่ ความรู้ ทักษะความสามารถ อุปนิสัย และทัศนคติ สำหรับปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือ ทัศนคติและอุปนิสัยในการทำงานนะครับ เมื่อสองสิ่งนี้รวมกันจะมีผลต่อความสำเร็จมากถึง 75% ในขณะที่ความรู้และทักษะรวมกันนั้น จะมีผลต่อความสำเร็จเพียงแค่ 25% เท่านั้น นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ผมจะต้องเอาเรื่องอุปนิสัยและทัศนคติมาพูดถึงก่อนเลยนะครับ พี่น้องที่รักครับ คริสเตียนเราที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ พระองค์ก็ได้ไถ่เราออกจากความแช่งสาปในการทำงานหนักแล้วนะครับ เปรียบเสมือนย้ายเราเข้ามาอยู่ในสวนเอเดนที่สุขสบายมากกว่าอยู่นอกสวนเอเดน และก็ณที่กางเขน พระเยซูก็ได้ไถ่เราออกจากความยากจนขัดสนขาดแคลน มาเป็นคนมั่งมีมั่งคั่งแล้วนะครับ แล้วก็ไถ่เราออกจากการเป็นลูกของมารมาเป็นลูกของพระเจ้าแห่งจักรวาลแล้ว ไถ่เราออกจากคนบาปมาเป็นคนชอบธรรมแล้ว นี่ก็คือตัวตนใหม่ของเรานะครับ ซึ่งเราจะต้องรับเอาไว้ด้วยความเชื่อ และมันก็ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ ในมิติฝ่ายวิญญาณที่ตามองไม่เห็น คุณต้องเชื่อว่ามันเป็นจริงตามนี้แล้ว แม้ว่าในโลกแห่งความเป็นจริง มันจะยังไม่เป็นไปตามนี้ก็ตามนะครับ เพราะว่าอะไรเหรอครับ ก็เพราะว่าโดยหลักการของคริสเตียนเราก็คือ คุณต้องเชื่อก่อนแล้วก็จะเห็นนะครับ ไม่ใช่เห็นแล้วค่อยเชื่อ คุณต้องเชื่อก่อนว่าคุณได้ถูกย้ายเข้ามาอยู่ในสวนเอเดน ที่อุดมสมบูรณ์แล้ว ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนคุณได้ถูกย้ายออกจากการเป็นทาส ของการทำงานหนัก ที่ต้องเหนื่อยยากลำบากในการทำงานหนักเหงื่อโซมหน้า ในแผ่นดินที่ถูกสาปนอกสวนเอเดน และก็ได้เข้ามาอยู่ในแผ่นดินแห่งการอวยพรภายในสวนเอเดนแล้ว ก็เปรียบเสมือนได้เข้ามาอยู่ในแผ่นดินคานาอันที่อุดมสมบูรณ์แล้วนั่นเองล่ะครับ คือคุณจะต้องให้ความเชื่อแบบนี้อย่างรากฝังลึกในจิตใต้สำนึก คุณต้องบอกกับตัวเองทุกวันว่า คุณได้เข้ามาอยู่ในดินแดนที่อุดมสมบูรณ์แล้ว คุณหายป่วยกายป่วยใจ คุณหายป่วยการเงิน หายป่วยการงานหมดแล้ว แม้ว่าในโลกความเป็นจริง คุณอาจจะยัง ยากจนขัดสนขาดแคลนยังเป็นหนี้ยังต้องทำงานหนัก แต่คุณจะต้องไม่ยอมให้ซาตานมาขโมยความเชื่อ ของข่าวประเสริฐที่พระเยซูคริสต์ได้ทำเพื่อคุณแล้วที่กางเขนนะครับ แล้วพระเจ้าก็จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปตามความเชื่อนี้ของคุณ พี่น้องครับในมิติฝ่ายวิญญาณที่ตามองไม่เห็นนั้น คุณได้เข้าในสวนเอเดนหรือได้เข้าในแผ่นดินคานาอันที่อุดมสมบูรณ์แล้วนะครับ แต่ในมิติทางกายภาพที่ตามองเห็นนั้น คุณอาจจะยังต้องทำงานหนักอยู่ อาจจะยังเป็นหนี้หรือต้องทำงานหาเงินอย่างหนัก เพื่อที่จะชดใช้หนี้หรือคุณยังจะต้องเลี้ยงดูสมาชิกหลายคนในครอบครัว ซึ่ง มันอยู่ในกระบวนการที่พระเจ้ากำลังเข้ามาปรับเปลี่ยน ความคิดจิตใจเปลี่ยนอุปนิสัยทัศนคติในการดำเนินชีวิตของคุณในทุกๆด้านในแต่ละวันนะครับ เพื่อที่จะทำให้คุณมีคุณสมบัติเหมาะสม ที่จะได้เข้าไปในสวนเอเดนหรือในแผ่นดินคานาอันที่อุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริงนั่นเองล่ะครับ พี่น้องที่รักครับในขณะที่พระเจ้าใช้โมเสสนำพาชาวยิวหลายล้านคนออกจากการเป็นทาสของอียิปต์ พวกเขาไม่ได้เดินทางเข้าไปในดินแดนคานาอันที่อุดมสมบูรณ์ทันทีเลยนะครับ ทั้งๆที่มันเป็นระยะทางที่ใช้เวลาเพียง 11 วันเท่านั้น แต่พวกเขากลับจะต้องเสียเวลาเดินทางวนเวียนในทะเลทรายนานถึง 40 ปี คุณรู้ไหมครับเพราะอะไร มันก็เป็นเพราะว่าอุปนิสัยและทัศนคติของพวกเขา ยังไม่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะเข้าไปครอบครองดินแดนที่อุดมสมบูรณ์นั่นเองแหละครับ คือว่าพวกเขาก็ยังมีอุปนิสัยและทัศนคติแบบทาส ที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกมานานถึง 400 กว่าปี ดังนั้นถึงแม้ว่าโมเสสจะปลดปล่อยพวกเขาออกจากเป็นอิสระจากการเป็นทาสของ ฟาโรห์แล้ว แต่ว่าจิตใต้สำนึกของพวกเขา ก็ยังอยู่ในสภาพที่เป็นทาสอยู่นะครับ พวกเขาก็ยังคงคิดพูดทำแบบทาสอยู่ ซึ่งมันก็ไม่ต่างกับคริสเตียนเราที่พระเยซูได้ไถ่เราออกจากความยากจน และความแช่งสาปของการทำงานหนักแล้ว แต่ เราก็ยังมีอุปนิสัยและทัศนคติแบบทาส ที่ฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกมา เพราะว่ามันติดตัวมาตั้งแต่เกิดจนโตนั่นเองล่ะครับ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมชีวิตพวกเราจึงยังไม่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเยซูคริสต์ มันก็เป็นเพราะอุปนิสัยและทัศนคติ มันมีผลต่อการประสบความสำเร็จ ในชีวิตของเรามากถึง 75% เลยทีเดียว แต่ว่ามนุษย์เรายุคนี้กลับไปโฟกัสเสียเวลาชีวิตไปกับการสะสมความรู้ สะสมทักษะความสามารถนานถึง 20 กว่าปี ทั้งๆที่มันมีผลต่อความสำเร็จในชีวิตเราเพียงแค่ 25% เท่านั้น และนี่มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่า ทำไมพระคัมภีร์จึงต้องการให้คริสเตียนผู้เชื่อใหม่ หันมาแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระเจ้าก่อน แล้วพระองค์ก็จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ นั่นก็หมายถึง เราควรที่จะหันมาแสวงหาเอาเวลามารับการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยและทัศนคติของเราซะก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีผลต่อความสำเร็จในชีวิตทุกด้านของเรามากถึง 75% นั่นเอง พี่น้องครับ แล้วเราจะรับการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยและทัศนคติอะไรบ้าง และจะต้องทำอย่างไร ก็ ปรากฏอยู่ในโรมบทที่ 12 ข้อ 2 นะครับ เปาโลกล่าวว่า อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เห็นไหมครับพี่น้องพระคัมภีร์ข้อนี้ก็ให้คำแนะนำว่า ประการแรกคือคุณจะต้องไม่ประพฤติตัวตามอย่างคนในยุคนี้ มันหมายถึงว่าคุณจะต้องเลิกที่จะประพฤติตัวตามตัวตนเก่าของคุณที่มีค่านิยมแบบชาวโลกนะครับ ซึ่งมันได้เคยสะสมมาตั้งแต่คุณเป็นเด็กจนโต แล้วก็ประการที่2ก็คือคุณจะต้องรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ ซึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงทัศนคติวิธีคิด mindset และมันก็จะทำให้อุปนิสัยของคุณเปลี่ยนไปด้วยนะครับ พี่น้องที่รักมีข้อสังเกตก็คือ พระคัมภีร์ข้อนี้ไม่ได้บอกให้คุณพยายามแล้วพยายามอีกที่จะเปลี่ยนแปลงจิตใจของคุณด้วยตัวคุณเองนะครับ แต่พระคัมภีร์กล่าวว่าให้คุณรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจนะครับ ให้คุณพูดกับตัวเองนะครับ รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ คุณต้องรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจนะครับ ขอย้ำว่ารับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงจิตใจตัวคุณเองด้วยตัวคุณเองนะครับ ทีนี้แล้วคุณจะรับการเปลี่ยนแปลงจากใครล่ะครับ พี่น้องครับสำหรับชาวยิวหลายล้านคน พวกเขา จะต้องรับการเปลี่ยนแปลง ได้ก็โดยผ่านทางการเชื่อฟังผู้นำโมเสสนะครับ และโมเสสก็ต้องเชื่อฟังพระเจ้า แต่สำหรับคริสเตียนเรานะครับ เราจะรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจก็ได้โดยตรงจากพระเจ้า ซึ่งก็คือการเชื่อฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวพวกเราทุกคนแล้วนะครับ ดังที่เปาโลก็ได้เตือน คริสเตียนที่เมืองกาลาเทียว่า ให้ดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณไม่ใช่ตามเนื้อหนัง เห็นไหมครับ ดังนั้น คุณจะต้องดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ และตามตัวตนใหม่ของคุณที่ได้รับการไถ่แล้ว ไม่ใช่ยัง ดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังตัวตนเก่าที่เคยเป็นทาสอยู่อีก ทีนี้จะดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณได้อย่างไรล่ะครับ คุณก็จำเป็นที่จะต้องเอาเวลามาพัฒนาความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ซะก่อนนะครับ เพื่อคุณจะได้รับฟังพระสุรเสียงของพระองค์ได้อย่างชัดเจน แล้วคุณจึงจะ ทำตามพระองค์ได้ แล้วคุณก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจจากพระองค์ แล้วมันก็จะมีผลให้อุปนิสัยและทัศนคติของคุณถูกพระองค์เปลี่ยนไปนั่นเองล่ะครับ นี่ก็คือความหมายของคำว่ารับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยก็จะเปลี่ยนใหม่ นี่เองล่ะครับ พี่น้องที่รักครับ สมัยผมเป็นคริสเตียนเนื้อหนัง คือสมัยที่ยังเป็นผู้เชื่อใหม่ อยู่ 30 ปี ผมเป็นคริสเตียนเนื้อหนังมากเลยนะครับ ซึ่ง คริสเตียนเนื้อหนังก็หมายถึงคริสเตียนที่ได้รับความรอดแล้ว แต่ว่าก็ยังดำเนินชีวิตภายใต้เนื้อหนังตัวตนเก่า เพราะว่ายังมีชีวิตที่ตกอยู่ภายใต้แรงดึงดูดของสิ่งยั่วยุมากมายในยุคดิจิตอลนี้นะครับ ก็คล้ายๆกับทาสชาวยิวที่ได้รับการปลดปล่อยเป็นอิสระแล้ว แต่ก็ยังอยากกลับไปอยู่ในอียิปต์เหมือนเดิม ความอยากกลับไปใช้ชีวิตที่คุ้นเคยแบบเนื้อหนังตัวตนเก่า มันทำให้ผมไม่สามารถที่จะติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ เพราะว่าต้านทานสิ่งยั่วยุจากค่านิยมของยุคดิจิตอลไม่ไหว คือมันทำให้ผมขี้เกียจเฝ้าเดี่ยว ขี้เกียจอ่านพระคัมภีร์ ขี้เกียจเข้ากลุ่มเซลล์ ขี้เกียจไปโบสถ์ ขี้เกียจที่จะเอาเวลามาฝึกสนทนาสื่อสารสองทางกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วก็ขี้เกียจรับใช้พระเจ้า ผมอยากจะเอาเวลาไปทำเรื่องที่คุ้นเคย ด้วยเนื้อหนังตัวตนเก่า จึงเรียกว่าคริสเตียนเนื้อหนังนั่นเองล่ะครับ มันเป็นช่วงเวลาที่ผมอยากจะเอาเวลาไปเล่นไลน์เล่นเฟซ ดูหนังดูละครซีรีส์เกาหลี สนุกกับการไถนิ้วดูคลิปต่างๆใน TikTok อยากจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่น เป็นไปตามแรงดึงดูดของสิ่งยั่วยุมากมาย และพอใช้จ่ายเงินเกินตัว ด้วยความเคยชิน เก่าๆ มันก็เลยทำให้รายได้ไม่พอค่าใช้จ่าย แล้วก็เป็นหนี้เป็นสินมากมาย จากนั้นก็ต้องมาทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำ การมัวแต่ดำเนินชีวิตตามความต้องการของเนื้อหนัง มันจึงไม่ได้ดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ ก็เลยไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจจากพระวิญญาณ หรือ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตช้าลง ทำให้อุปนิสัยและทัศนคติของผม ก็ยังคงเป็นเหมือนคนเก่าตัวตนเก่าที่ยังไม่ได้ถูกไถ่ แล้วมันก็ทำให้ชีวิตผมก็ วนเวียนอยู่ในถิ่นทุรกันดารไปหลายปี พี่น้องครับพอพระเจ้าเตือนสติให้ผมรู้ตัว ผมก็เลิกที่จะเป็นคริสเตียนเนื้อหนัง แต่ว่า ผมก็ยังไม่ได้ดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณอีก แต่กลับหันไปเป็นคริสเตียนศาสนาแทน ความหมายของคริสเตียนศาสนาก็คือ ผมก็ขยันไปโบสถ์ ขยันเข้ากลุ่มเซลล์ ขยันอธิษฐาน ขยันรับใช้ ขยันอ่านพระคัมภีร์ พออ่านเจอคำว่าจง หรือคำว่าอย่า ผมก็พยายามที่จะเชื่อฟังทำตามให้ได้ ด้วยเรี่ยวแรงกำลังสติปัญญาของตัวเอง โดยปราศจากความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ มันก็เลยทำให้ผมก็ไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจจากพระองค์อีกอยู่ดี และก็ทำให้อุปนิสัยกับทัศนคติของผม ก็กลับกลายเป็นคนเคร่งศาสนา มีผลให้ก็ยังคงวนเวียนในถิ่นทุรกันดารต่อไปเหมือนเดิม ข่าวประเสริฐที่บอกว่าพระเยซูคริสต์ได้ไถ่ผมออกจากความแช่งสาป ของการทำงานหนัก มันก็เลยเป็นหมันไม่เกิดขึ้นเป็นจริงกับผมสักที พี่น้องที่รักจนกระทั่งผมมาเจอกับวิกฤตโควิดในช่วง 2-3 ปีมานี้ ผมมีเวลา ว่างมากขึ้น ผมจึงรู้ตัว และก็หันมาเป็นคริสเตียนฝ่ายวิญญาณแทน นั่นก็คือเอาเวลามาพัฒนาความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ตลอดทั้งวันทุกๆวันอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเต็มล้นในพระวิญญาณนะครับ แล้วมันก็ทำให้ผมได้ยินเสียงของพระองค์ชัดเจนมากขึ้นทุกๆวัน สื่อสารสองทางกับพระองค์ได้มากขึ้น แล้วก็รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจจากพระองค์ได้มากขึ้น จนทำให้อุปนิสัยและทัศนคติก็ค่อยๆถูกพระองค์เปลี่ยนไปทุกๆวัน พี่น้องครับทุกๆวันนี้เดี๋ยวนี้ผมรู้สึกอยากจะใช้เวลาเข้ามาอยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ตลอดทั้งวัน ผมไม่รู้สึกอยากจะไปดูละครซีรีส์เกาหลีอีกแล้ว ไม่อยากจะเล่นไลน์เล่นเฟซมากนัก คือจะเอาไว้ใช้เฉพาะเมื่อต้องการติดต่อกับเพื่อนๆแค่นั้น แล้วก็อยากจะเอาเวลามาคลุกคลีใช้เวลากับพระวิญญาณบริสุทธิ์แทน ด้วยความชื่นชมยินดี แล้วก็มีความสุขกับการที่ได้เข้าสนิทกับพระองค์ เพราะมีความรู้สึกมีความสุขมากนะครับกับการที่ได้เข้ามาอยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ จนผมไม่อยากจะเสียเวลาไปทำกิจกรรมไร้สาระต่างๆอีก แล้วก็ยิ่งผมมาใช้เวลาจัดทำคลิปซีรีส์ต่างๆ อัปโหลดไว้ใน YouTube มันก็ยิ่งทำให้ผมได้มีโอกาสสนทนาพูดคุยสนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์มากขึ้น เพราะว่าได้ค้นคว้าพระคัมภีร์ แล้วก็ได้สื่อสารสองทางกับพระองค์ตลอดทั้งวันทุกๆวัน พี่น้องครับคุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น ทุกวันนี้ผมทำงานสบายกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะครับ พระองค์ก็ได้จัดเตรียมลูกค้าดีๆ จัดเตรียมซัพพลายเออร์ดีๆ มาให้ผม ผมก็แค่ใช้เวลาโทรศัพท์ติดต่อกับทั้งสองฝ่ายนิดหน่อย และผมก็มีรายได้เข้ามามากในแต่ละเคส ผมก็ทำงานน้อยลงแต่เกิดผลมากขึ้น มันคล้ายๆกับอยู่ในสวนเอเดน ก็แค่รักษาสวนไม่ต้องหว่านไม่ต้องปลูกให้เหน็ดเหนื่อยยากลำบากอะไรมากนัก ชีวิตผมก็เริ่มเป็นจริงตามข่าวประเสริฐที่พระเยซูคริสต์ได้ไถ่ผมออกมาจากความแช่งสาปของการทำงานหนักจริงๆแล้ว เพียงแค่ผมเอาเวลามาพัฒนาความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้มากขึ้น แล้วก็รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจจากพระองค์ด้วยความยินดีเต็มใจ แล้วมันก็ทำให้อุปนิสัยและทัศนคติของผมก็ค่อยๆถูกพระองค์เปลี่ยนไปเรื่อยๆ พระพรฝ่ายวิญญาณที่ตามองไม่เห็นจากกางเขนของพระเยซู ก็ค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นพระพรฝ่ายกายภาพที่ตามองเห็นมากขึ้นเรื่อยๆครับ พี่น้องที่รักครับในคลิปก่อนหน้าผมก็ได้แบ่งปันเกี่ยวกับทัศนคติในการทำงานตามที่เปาโลได้กล่าวไว้ใน1โครินธ์บทที่16ข้อ14ว่าจงทำทุกสิ่งด้วยความรัก พี่น้องครับคุณจะสังเกตเห็นได้ว่าเปาโลใช้คำว่าจงนะครับ นั่นก็คือมันเป็นคำสั่งให้ทำตามนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคริสเตียนเนื้อหนัง คุณก็จะไม่สนใจที่จะเชื่อฟังทำตาม เพราะว่าคุณยังเสพติดการเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางอย่างเห็นแก่ตัวอยู่ คุณก็เลยไม่อยากจะทำตามนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคริสเตียนศาสนา คุณก็จะพยายามเชื่อฟังทำตามเต็มที่เลยนะครับ คือคุณก็จะพยายามทำทุกสิ่งด้วยความรัก แต่คุณกลับทำด้วยกำลังของคุณเอง โดยปราศจากความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณก็จะพยายามแล้วพยายามอีก ที่จะทำทุกสิ่งด้วยความรัก จนเคร่งเครียด พอคุณทำทุกสิ่งด้วยความรักไม่ได้ คุณก็จะเฝ้าตำหนิตัวเอง หรือถ้าคุณทำได้บ้าง แต่คุณเห็นคนอื่นทำไม่ได้อย่างคุณ คุณก็จะแอบตำหนิคนอื่นในใจ นี่ก็คือลักษณะของคริสเตียนศาสนานะครับ มันก็เป็นแบบเดียวกับพวกธรรมจารย์ฟาริสีนั่นเองล่ะครับ แต่ทีนี้ถ้าคุณหันมาเป็นคริสเตียนฝ่ายวิญญาณ คือคุณมาดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณนะครับ เมื่อคุณอ่านเจอพระคัมภีร์บอกว่า จงทำทุกสิ่งด้วยความรัก คุณก็จะไม่ได้รีบวิ่งออกไปเชื่อฟังทำตามทันที แต่คุณจะวิ่งเข้ามาใช้เวลาใกล้ชิดสนิทสนมกับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ซะก่อน เพราะอะไรล่ะครับ ก็เพราะว่า คุณรู้ตัวว่าคุณจะต้องรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจจากพระองค์ซะก่อน แล้วมัน จึงจะทำให้ทัศนคติในการทำงานนี้ของคุณ ได้รับการเปลี่ยนแปลงไปด้วยจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วมันก็จะทำให้คุณเกิดผลของพระวิญญาณในด้านความรัก จากนั้น คุณจึงออกไปทำตามทัศนคตินี้ ด้วยตัวตนใหม่ ที่ถูกเปลี่ยนแล้วจากพระวิญญาณ คุณจึงจะสามารถทำทุกสิ่งด้วยความรักได้อย่างไม่ฝืนเลย เพราะว่ามันเป็นผลมาจาก การติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ และคุณก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจของคุณแล้วนั่นเองล่ะครับ พี่น้องที่รักครับ ถ้าคุณยังรู้สึกว่าชีวิตการทำงานของคุณ ยังเหมือนอยู่ตกอยู่กับความแช่งสาปของการทำงานหนัก ผมขอแนะนำให้คุณรีบเอาเวลามาเรียนรู้ฝึกฝนที่จะมีความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ซะก่อนโดยด่วนเลยนะครับ ถ้าคุณอ่านพระคัมภีร์มาเยอะมากแล้ว อ่าน ทั้งพันธสัญญาเดิมพันธสัญญาใหม่ จบหลายรอบแล้ว แต่ ยังไม่เกิดอะไรดีๆขึ้นในชีวิตของคุณ นั่นก็แปลว่า คุณ กำลัง ดำเนินชีวิตแบบคริสเตียนศาสนานะครับ เพราะว่าคุณไม่ได้เอาเวลามาพัฒนาความสัมพันธ์ให้สนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วย ดังนั้น ผมขอหนุนใจให้คุณรีบเข้ามา พัฒนาความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ซะก่อนเลยนะครับ ผมก็ได้จัดทำคลิปแบ่งปันวิธีที่จะสร้างความสัมพันธ์ให้สนิทสนมกับพระองค์เอาไว้หลายคลิปแล้วนะครับ คุณสามารถเข้าไปค้นใน playlist ของ YouTube ช่องนี้ แล้วก็รับฟังลองทำตามดูนะครับ พี่น้องครับในคลิปต่อไปผมจะมาแบ่งปันต่อ ถึงอะไรบ้างที่จะต้องรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ เพื่อที่จะได้รับการ เปลี่ยนแปลงจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ไม่ใช่คุณพยายามเปลี่ยนแปลงจิตใจของตัวคุณเองโดยปราศจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งมันก็จะมีผลทำให้อุปนิสัยและ ทัศนคติของคุณถูกพระวิญญาณบริสุทธิ์เปลี่ยน เพราะว่ามันเป็นปัจจัยที่ จะนำมาซึ่งความสำเร็จในการประกอบอาชีพการงานมากถึง 75% เลยนะครับ หรือ ถ้าคุณกำลังรับใช้พระเจ้าแล้วคุณรู้สึกว่าการรับใช้พระเจ้าของคุณนั้นช่างเหน็ดเหนื่อยยากลำบากซะจริงๆ ทั้งๆที่คุณก็ได้พยายามแล้วพยายามอีกมาหลายปีแต่ก็ไม่เกิดผลดีอะไรนัก ผมก็ขอหนุนใจให้คุณเอาเวลามาพัฒนาความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็รับการเจิมเต็มล้น ให้พระองค์เข้ามาครอบครองอารมณ์ความคิดจิตใจของคุณอย่างเต็มเปี่ยม แล้วคุณจึงออกไปรับใช้พระเจ้าด้วย ตัวตนใหม่นี้นะครับ ที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงแล้วจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาวนเวียนอยู่ในถิ่นทุรกันดารนานถึง 40 ปีไงล่ะครับ กดกระดิ่งกดติดตามเอาไว้นะครับ เพื่อจะได้รับฟังคลิปถัดไป พี่น้องที่รักถ้าคุณได้รับฟังคลิปนี้แล้ว ได้รับประโยชน์หรือได้รับพระพรอะไรก็ช่วยกดไลค์หรือเขียนคอมเมนต์เอาไว้บ้างนะครับ แล้วก็ช่วยแชร์แบ่งปันออกไปยังญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนรู้จักของคุณ เพื่อจะได้กระจายพระพรนี้ไปยังพี่น้องคริสเตียนไทยทุกคนทั่วประเทศไทย หรือคริสเตียนไทยที่อยู่ในต่างประเทศทั่วโลกนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ